ใครบอกว่ารองเท้า safety ต้องหนักและอึดอัด ถึงเวลาที่จะรู้จักกับ Super Safety รองเท้านิรภัยหัวเหล็กทรงสปอร์ตเบาที่สุดในรุ่น
รอง ที่
หัวเหล็กใหญ่พิเศษ ไม่บีบหน้าเท้า ใส่สบายทั้งวัน พื้นเสริมสแตนเลสกันทะลุ เดินบนตะปูก็ไม่หวั่นแน่นอน หนังแท้คุณภาพสูงหนา สองถึงสองจุดสอง มิลลิเมตร กันน้ำ
กัน
ทนทาน ป้องกันไฟฟ้าสถิต พื้น พี ยู สองชั้น กันน้ำมันกันสารเคมีเกาะพื้นมั่นใจ มาตรฐานยุโรป การันตีความปลอดภัยระดับสูง ที่สำคัญน้ำหนักเบาสุดๆ ใส่นานก็ไม่เมื่อย ไม่หนักเท้าดีไซน์ทรงสปอร์ต
ดี
กระชับ เท่ ไซส์ครบตั้งแต่ สามสิบหกถึงสี่สิบห้า ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง เหมาะกับวิศวกร พนักงานคลังสินค้า งานก่อสร้าง หรือทุกงานที่ต้องการความปลอดภัยแบบขั้นสุด แต่ไม่อยากใส่รองเท้าหนักๆ ปลอดภัยทุกก้าว เบาสบายทุกวัน ต้อง Super Safety เท่านั้น รีบสั่งก่อนของหมดนะคะ หากสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อข้อมูลด้านล่างได้เลยค่ะ